ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูดสองกับเจ็ด ฟันเจ็ด เจาะสองสาม สองสี่ สองห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เม็ดเดียวเจ็ดเก้า ชุดสามตัวหนึ่งเจ็ดเก้า แปดสองสาม และศูนย์เจ็ดสาม แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดหนึ่งกับเก้า ฟันเก้า เจาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เม็ดเดียวเก้าแปด ชุดสามตัวเจ็ดเก้าแปด หกหนึ่งศูนย์ และสองเก้าสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดห้ากับแปด ฟันแปด เจาะห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม แปดศูนย์ แปดสอง เม็ดเดียวแปดหก ชุดสามตัวสามแปดหก เจ็ดห้าศูนย์ และสี่ห้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ